สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอธิติยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz สำหรับรายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนในวันนี้นะคะได้นำตัวอย่างคดีที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะโดยในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา ศึกษาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับ สะพานลอยค่ะ หรือว่าที่เรียกว่าบันไดสะพานสาธารณะนั่นนะคะ ปิดทางเข้าออกที่ดินเอกชน ถือว่าเป็นการดำเนินการที่เกินสมควรหรือไม่อย่างไรนะคะ คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 1491/2559 นะคะ มีสาระสำคัญว่ากรมทางหลวงก่อสร้างสะพานคนเดินข้ามถนน โดยบันไดสะพานมีความยาว 11.30 เมตร และปิดบังหน้าที่ดินของเอกชนเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดิน เป็นความยาว 10 เมตร ทำให้ไม่สามารถเข้าออกถนน และใช้ประโยชน์ในที่ดินได้ตามสมควร ซึ่งกรมทางหลวงย่อมเล็งเห็นได้ว่าจะมีผลกระทบต่อเจ้าของที่ดินโดยตรง และแม้ว่าการก่อสร้างสะพานจะเป็นการดำเนินการเพื่อประโยชน์สาธารณะ แต่ก็ต้องคำนึงถึงสิทธิ เสรีภาพ และความเสียหายของประชาชนด้วย การที่กรมทางหลวงติดป้ายประกาศ เพื่อให้ผู้มีส่วนได้เสียทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 15 วัน แต่ไม่ได้ให้ข้อมูลชี้แจง และให้เหตุผลแก่เจ้าของที่ดิน ก่อนจะกำหนดตำแหน่งแบบรูปสะพาน และดำเนินการก่อสร้าง ซึ่งมีบันไดสะพานลอยทอดยาว ปิดบังหน้าที่ดินเกือบตลอดทั้งแนว จึงเป็นการใช้ดุลพินิจโดยไม่เหมาะสม เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และเป็นการกระทำละเมิดที่กรมทางหลวงต้องดำเนินการแก้ไขแบบบันไดสะพาน เพื่อให้เจ้าของสามารถเข้าออกที่ดินของตนเองได้ หลักกฎหมายนะคะ แล้วก็บรรทัดฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ 1. หลักความได้สัดส่วน เป็นหลักการเพื่อควบคุม ไม่ให้หน่วยงานทางปกครอง และเจ้าหน้าที่ของรัฐ ใช้อำนาจตามอำเภอใจ แม้จะเป็นการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดไว้ก็ตาม แต่เมื่อกฎหมายให้ดุลพินิจไว้ หน่วยงานทางปกครอง และเจ้าหน้าที่ของรัฐ จะต้องพิจารณาความเหมาะสมของการดำเนินการนั้นๆ เพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายสัมฤทธิ์ผลตามวัตถุประสงค์ และตามความจำเป็น โดยจะต้องเป็นวิธีการหรือทางเลือกที่เกิดผลร้ายกับปัจเจกบุคคลน้อยที่สุด และเมื่อชั่งน้ำหนักแล้ว ประโยชน์สาธารณะที่จะได้รับต้องมากกว่าความเสียหายของปัจเจกบุคคล 2. ก่อนที่จะมีการกระทำทางปกครองหรือการดำเนินการใดๆเพื่อประโยชน์สาธารณะซึ่งมีผลหรืออาจมีผลกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของปัจเจกบุคคลนั้นหน่วยงานทางปกครองและเจ้าหน้าที่ของรัฐจะต้องแจ้งและชี้แจงให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบทราบข้อมูลรายละเอียดและเหตุผลของการกระทำเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ตรงกันก่อนที่จะมีการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป ซึ่งจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาข้อพิพาทที่อาจเกิดขึ้นระหว่างหน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่กับปัจเจกบุคคล ในรัฐเสรีประชาธิปไตยล้วนให้ความสำคัญกับการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนโดยรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐจะดำเนินการใดๆในทางที่จะมีผลกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของประชาชนได้ต่อเมื่อมีกฎหมายให้อำนาจไว้และต้องกระทำไปภายในขอบเขตที่กฎหมายกำหนดไว้เท่านั้น หลักความได้สัดส่วนนะคะถือเป็นหลักกฎหมายทั่วไปในทางปกครองที่ได้มีการบัญญัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษรในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแทบทุกฉบับจวบจนถึงรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ซึ่งมีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2560 โดยหลักความได้สัดส่วนนี้มีหลักการที่จะคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนจากการใช้อำนาจของฝ่ายปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐตามกฎหมายมิให้ใช้อำนาจตามอำเภอใจโดยจะต้องใช้ดุลพินิจเลือกกระทำการที่กระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของประชาชนเท่าที่จำเป็นและเหมาะสมเพื่อให้เกิดดุลยภาพระหว่างประโยชน์สาธารณะกับความเสียหายของประชาชน คดีที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องนี้นะคะเป็นข้อพิพาทที่ศาลปกครองสูงสุดนำหลักความได้สัดส่วนมาวินิจฉัยซึ่งนอกจากจะทำให้นักวิชาการกฎหมายปกครองได้เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจหลักกฎหมายดังกล่าวแล้วยังถือเป็นหลักปฏิบัติราชการที่ดีให้แก่หน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่จะต้องตระหนักในการทำหน้าที่เพื่อประโยชน์สาธารณะโดยต้องไม่ละเลยต่อสิทธิและเสรีภาพของปัจเจกชนที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวด้วย โดยคดีนี้กรมทางหลวงได้ดำเนินการก่อสร้างสะพานคนเดินข้ามถนนบริเวณด้านหน้าที่ดินของผู้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินซึ่งได้แก่ผู้ฟ้องคดีแต่บันไดสะพานได้ปิดทางเข้าออกที่ดินของผู้ฟ้องคดีเกือบทั้งหมดทำให้ผู้ฟ้องคดีไม่สามารถเข้าออกที่ดินได้และเจ้าของที่ดินได้ขอให้แก้ไขแล้วแต่กรมทางหลวงไม่ดำเนินการแก้ไข จึงยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง ขอให้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้กรมทางหลวงแก้ไขแบบบันไดสะพาน ข้อเท็จจริงคดีนี้ คือที่ดินของผู้ฟ้องคดีเป็นที่ดินว่างเปล่า หน้ากว้าง 10 เมตร โดยไม่ได้อาศัยในที่ดินแปลงนั้น อีกทั้งผู้ฟ้องคดีได้ทราบว่ามีการก่อสร้างสะพานปิดบังหน้าที่ดิน ภายหลังการก่อสร้างสะพานแล้วเสร็จตามสัญญา กรมทางหลวง ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีนะคะ อ้างว่าก่อนดำเนินการก่อสร้างสะพานคนเดินข้ามถนน มีการติดป้ายประกาศ แจ้งให้ผู้มีส่วนได้เสียในพื้นที่ทราบล่วงหน้า ไม่น้อยกว่า 15 วัน และไม่ได้แจ้งผู้ฟ้องคดีว่าจะมีการก่อสร้างสะพานในบริเวณดังกล่าว แต่เจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงได้เสนอแนวทางแก้ไขตำแหน่งบันไดสะพานตามรูปแบบใหม่ โดยให้ผู้ฟ้องคดีเป็นผู้ออกค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ผู้ถูกฟ้องคดียังกล่าวอ้างในชั้นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดว่า จุดก่อสร้างสะพานเป็นถนน 4 ช่องจราจร ใกล้สี่แยกไฟจราจร อยู่ในบริเวณย่านชุมชนหนาแน่น มีการจราจรคับคั่ง ใกล้ตลาดและโรงเรียน มีนักเรียนและประชาชนเดินข้ามเป็นจำนวนมาก และเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง สามารถอำนวยความสะดวกปลอดภัยแก่ผู้ใช้ทางให้ได้รับประโยชน์สูงสุด ปัญหาก็คือการก่อสร้างสะพานคนเดินข้ามถนน เป็นการดำเนินการที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ โดยคดีนี้ศาลปกครองสูงสุดได้มีคำสั่งให้กรมทางหลวงชี้แจงเกี่ยวกับการแก้ไขแบบบันไดสะพาน ที่ทำให้ผู้ฟ้องคดีสามารถเข้าออกที่ดินได้ โดยให้คำนึงถึงความปลอดภัยของโครงสร้าง ความสะดวก และความปลอดภัยของประชาชนผู้ใช้สะพาน และประโยชน์ใช้สอยของสะพานคนเดินข้ามเป็นสำคัญ ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าการก่อสร้างสะพานคนเดินข้ามถนนเป็นการกระทำตามอำนาจหน้าที่ของผู้ถูกฟ้องคดีตามพระราชบัญญัติทางหลวง พ.ศ. 2535 ซึ่งการใช้ดุลพินิจในการกำหนดจุดและรูปแบบในการก่อสร้างสะพานคนเดินข้ามถนนเป็นการดำเนินกิจการทางปกครองเพื่อบริการสาธารณะโดยจะต้องดำเนินการชอบด้วยรูปแบบขั้นตอนและคำนึงถึงสิทธิและเสรีภาพของประชาชน เมื่อการก่อสร้างสะพานมีบันไดที่มีความยาว 11.30 เมตร ปิดบังหน้าที่ดินของผู้ฟ้องคดีที่มีความยาว 10 เมตร เกือบตลอดทั้งแนว และที่ดินของผู้ฟ้องคดีมีทางเข้าออกเฉพาะด้านหน้าที่ดินเพียงทางเดียว ส่วนด้านหลังและด้านข้างทั้งสองข้างของที่ดินติดกับที่ดินของเอกชน ทำให้ผู้ฟ้องคดีไม่สามารถเข้าออกถนนได้ อีกทั้งผู้ฟ้องคดีเป็นเจ้าของที่ดินเพียงรายเดียวที่บันไดสะพานคนเดินข้ามถนนพาดผ่าน ดังนั้นผู้ถูกฟ้องคดีย่อมเล็งเห็นได้ว่าการก่อสร้างบันไดสะพานคนเดินข้ามถนนดังกล่าวจะมีผลกระทบต่อผู้ฟ้องคดีโดยตรง การที่ผู้ถูกฟ้องคดีติดป้ายประกาศเพื่อให้ผู้มีส่วนได้เสียทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 15 วัน แต่ไม่ได้แจ้งให้ผู้ฟ้องคดีทราบ จึงเป็นการที่ผู้ถูกฟ้องคดีไม่ได้ให้ข้อมูล ชี้แจง และให้เหตุผลแก่ผู้ฟ้องคดีก่อนจะมีการกำหนดตำแหน่ง แบบรูปสะพาน และดำเนินการก่อสร้างสะพาน และไม่คำนึงถึงสิทธิและเสรีภาพของประชาชน และแม้ว่าการก่อสร้างสะพานดังกล่าว จะเป็นการดำเนินการเพื่อประโยชน์สาธารณะ และการกำหนดจุดก่อสร้างสะพาน จะเกิดประโยชน์ต่อประชาชนผู้เดินข้ามถนนก็ตาม แต่ในการจัดทำบริการสาธารณะ จะต้องคำนึงถึงความเสียหายของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างด้วย ดังนั้น การที่ผู้ถูกฟ้องคดีก่อสร้างบันไดสะพานคนข้ามถนน ซึ่งมีบันไดสะพานทอดยาวปิดบังหน้าที่ดินของผู้ฟ้องคดีเกือบตลอดทั้งแนว จนทำให้ผู้ฟ้องคดีไม่สามารถเข้าออกถนน และไม่สามารถใช้ประโยชน์ในที่ดินได้ตามสมควร จึงเป็นการใช้ดุลพินิจโดยไม่เหมาะสม และเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดี ผู้ถูกฟ้องคดีจึงต้องดำเนินการแก้ไขแบบบันไดสะพานคนเดินข้ามถนน เพื่อให้ผู้ฟ้องคดีสามารถเข้าออกที่ดินของผู้ฟ้องคดีได้ เมื่อการแก้ไขบันไดสะพานคนเดินข้ามถนน ตามแบบรูปสะพานที่ผู้ถูกฟ้องคดีเสนอต่อศาลปกครองสูงสุด ทำให้ไม่ปิดบังหน้าที่ดินของผู้ฟ้องคดี และผู้ฟ้องคดีสามารถเข้าออกถนนและใช้ประโยชน์ในที่ดินได้ตามสมควร จึงพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีแก้ไขให้แล้วเสร็จภายใน 120 วัน นับแต่วันที่มีคำพิพากษา คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ. 1491/2554 59 คดีนี้นะคะ สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของหลักความได้สัดส่วนที่เข้ามามีบทบาทในการควบคุมไม่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐใช้อำนาจตามอำเภอใจ แม้จะเป็นการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดให้กระทำได้ก็ตาม โดยเฉพาะเมื่อกฎหมายให้อำนาจดุลพินิจหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐจะต้องพิจารณาความเหมาะสมของทางเลือกที่จะดำเนินการเพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายบรรลุสัมฤทธิ์ผลตามวัตถุประสงค์และความจำเป็นของการดำเนินการ ซึ่งจะต้องเป็นทางเลือกที่เกิดผลร้ายน้อยที่สุดกับปัจเจกบุคคล รวมทั้งประโยชน์ที่สาธารณะได้รับจะต้องมากกว่าความเสียหายที่ปัจเจกบุคคลที่เกี่ยวข้องจะได้รับเมื่อในสังคมประชาธิปไตยได้ให้ความสำคัญกับสิทธิและเสรีภาพของประชาชน การดำเนินการเพื่อประโยชน์สาธารณะจึงต้องไม่เป็นการเพิ่มภาระหรือจำกัดสิทธิหรือเสรีภาพของประชาชนเกินสมควรแก่เหตุด้วย ประการสำคัญ ก่อนที่จะดำเนินการใดๆตามอำนาจหน้าที่ หากผลของการกระทำนั้นกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพอย่างร้ายแรงแก่ปัจเจกบุคคล ก็จำเป็นต้องแจ้งหรือชี้แจงให้ปัจเจกบุคคลผู้ที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวทราบข้อมูลและให้เหตุผลเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจก่อนที่จะมีการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป ดังนั้น คดีนี้นอกจากนักวิชาการกฎหมายปกครองจะได้มีความรู้ความเข้าใจหลักกฎหมายที่สำคัญ คือหลักความได้สัดส่วนแล้ว ศาลปกครองสูงสุดยังได้วางหลักปฏิบัติราชการที่ดีที่หน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐสามารถใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการได้เป็นอย่างดีอีกด้วย
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากการวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครองสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน 1355 หรือสายตรง 055-909-550-9 และอีกหนึ่งช่องทางค่ะเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกสำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ